สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ให้โชว์ตัวเลขนะครับว่าแบตเตอรี่ของท่านนะครับ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สมควรชาร์จได้หรือยังนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ว่าตั้งค่ากันยังไงนะครับ ลำดับแรกนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็ให้เลื่อนมาด้านล่างนะครับ อันนี้ถ้าแบบเก่านะครับ เราจะติ๊กคำว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ มันจะอยู่ในโหมดหน้านี้นะครับ ให้เราติ๊กได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่นะครับ จะไม่ขึ้นนะครับผม วิธีการตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าอีกครั้งนะครับผม พอเราเข้าไปหน้าการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะนะครับ ให้เราติ๊กเข้าไปเลย พอมาเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราติ๊กคำว่าแถบสถานะนะครับผม อ่าพอเราติ๊กเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าไอคอนอยู่ สาม อย่างนะครับ ให้เราติ๊กคำว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีการไม่แสดงนะครับ ไอคอนด้านนอกนะครับ ก็จะโชว์แบบด้านนอกนะครับ หรือว่าไอคอนแบบด้านในนะครับ ก็จะขึ้นในรูปตัวแบตเลยนะครับผม แล้วแต่เราชอบนะครับ ว่าเราจะชอบแบบไอคอนแบบไหนนะครับผม ส่วนตัวผมนะครับ ชอบไอคอนแบบด้านในนะครับ เราจะได้รู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดออกเลยนะครับผม อ่า ก็จะโชว์ไอคอนด้านบนนะครับ เป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากตั้งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะได้ดูว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ